ลูกค้าได้มาคันละแสนนะ
เอาดีได้มาแสนเดียวเองเหรอ
คุณดูตรงไหนว่ามันเกินแสน ดูภายในปะ นะเป็นไงโคตรรวยอ่ะ ดูดิเป็นไง
เบรกแบรนด์นี้เป็นยังไงอะไรยังไง
สวยมาไวสมราคา วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูรถคันละหนึ่งแสนบาทนะครับผม แต่ใส่เบรก ชุดละครึ่งล้านบาทนะครับผม จะเป็นรถอะไรและเป็นเบรกอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะวันนี้พี่พาผมมาทำอะไรเนี่ย
คุณนะพาผมมาทำอะไร
แย่งแย่งพูดแย่งพูดรู้รู้เลยเดี๋ยวถามคำนี้แน่นอน
คุณพาผมมาทำอะไร
อย่าว่าแต่พาพี่มาทำเลยผมจะพาพี่ไปไหนผมยังไม่มั่นใจเลยตอนเนี้ย
เนี่ยผมเริ่มงงเนี่ยเอาผมเข้าป่าวะเนี่ย ไม่มีอะไรให้ปล้นนะบอกไว้ก่อนเลยนะ
วันนี้เราอยู่บนรถที่เรียกว่าเปลือยเปล่าเต็มที่เลยนะแต่บอกกับคนดูไปแล้วรถคันนี้ได้มาราคาไม่สูงพี่เจ้าของรถบอกได้มาแสนเดียว
ใช่ครับผมหนึ่งแสนบาท
แต่เอาเบรกชุดละครึ่งล้านมาให้เราใส่
ใช่
มาคุยเรื่องเบรกกันก่อน
ว่ามา
เบรกอะไรพี่ชุดละครึ่งล้าน
เบรกตัวนี้เป็นอ่าเบรก monoblock นะ ตัวนี้เป็น เอเลส monoblock New Logo
Monoblock monoblock มันคืออะไรพี่
เป็นอ่าคาลิปเปอร์เบรกที่เป็นชิ้นเดียว ไม่มีรอยต่อของคาลิปเปอร์เลย
ดีกว่าไหมมีข้อมีข้อเสียไหมข้อเสียแพงอ๋อโอเค
แพง แพง แพงเลยจริง
งั้นไม่ต้องพูดถึงข้อดีถ้าแพงกว่ามันก็ต้องดีกว่า
ถูกต้องของถูกและดีไม่มีในโลก
ตอนนี้ในมุมพี่จักรคนทำเบรก
อือฮึ
ครึ่งล้านบาทในยุคสมัยนี้
อือฮึ
ให้นึกถึงเบรกเป็นตัวไหนมั่ง
ถ้ายี่ห้อมีเอ่อ Brembo
Brembo อ่ะ
มีเอเลสที่ผมนึกถึงสองยี่ห้อนี้นะ
เอเลส
แต่ซึ่งจริงๆแล้วเบรกอะบนโลกใบนี้มีหลายหลากหลายยี่ห้อมาก
อืม
ก็มี Wilwood มี Alcon มี ดี ทู มี Project Mu มี เอ พี Racing ซึ่งมีหลายยี่ห้อ แต่ถ้าพูดถึงในใน
อ๋อ
weight ที่ราคาประมาณนี้นะ
rate ราคาประมาณนี้และในยุคสมัย
ผมจะนึกถึง
นี้
เอเลสกับ Brembo
มันฮิตมันฮิตระดับไหนตอนนี้
จริงๆอ่ะมันไม่เหมือนไม่เหมือนผมมาทำมาทำคลิปให้คุณผู้ชมชมนะเว้ย
อ่า
แม่งเหมือนผมผมโดนสอบสวนอยู่ตอนเนี้ย
ก็ได้อยู่นะผมมองจาก
คุณดูดิไฟส่องหน้าเลยนี่ถ้ามีตารางข้างหลังนี่กูเป็นนักโทษเลยเนี่ย
ผมมองจากกระจกหลัง เออ
โอ้นี่เล่นอะไรกันเนี่ยทำไมเราไม่หาที่คุยดีๆแบบร้านกาแฟ หรืออะไรประมาณนี้ทำไมต้องเอาผมมานั่งคุยในนี้ด้วยถามจริงเหรออ่าว่ามาต่อ
ผู้ต้องหาคดีเบรกใหญ่
ไอ้ยะ
พูดถึง Endless พี่จักรพูดกับคนดูหน่อยเบรกแบรนด์นี้เป็นยังไงอะไรยังไง
สวย สวยมาไวสมราคา
สวย character เขาคือมาไวแบบเบรกจิกๆหน่อยใช่ไหม
มาไวจริง Endless นี่มาไวเบรกมาไวมากถ้าถ้าสำหรับผมนะ ใน feel ที่ผมลองขับมานะถ้าโบ้จะ smooth แต่ถ้า Endless นี่มาไวมาไวมาก
แล้วมีอะไรอีกพี่
แพง
ในระดับเดียวกันไหมทั้งคู่นี้ตอน
อ่าถ้าระดับเดียวกันน่ะ
ในยุคนี้
โบ้พวก จี ที เอส
และทำไมในไทยเรานิยมโบ้มากกว่าหรือผมเข้าใจผิด
อ่าจริงๆอ่ะความนิยมอ่ะ
อืม
ผมว่าถ้าสำหรับผมผมว่าสูสีกันนะอยู่ที่ อ่าลูกค้าจะเลือกมากกว่าแล้วก็วางงบมาเท่าไหร่แค่นั้นเอง ส่วน
อืม
ที่ส่วนใหญ่ที่เราใส่โบ้ไปอ่ะเพราะว่าโบ้เป็นงาน custom ไงเป็นคลิปเปอร์มือสอง
อ่า
มันจะมีราคาที่มันย่อมกว่าชุดพวกพวกนี้ไงคนก็เลยใส่เยอะ
ถ้า อ่ะผมพูดอย่างนี้น่าเกลียดไหมคุยกันภาษาบ้านๆมือหนึ่งมัน tier เดียวกันใช้ราคาใกล้ๆกันแต่พอเป็นมือสองโบ้ราคาตกกว่าปะ
อ่าฮะอ่าฮะ ด้วยจำนวนที่มันเยอะกว่าด้วยไงเพราะว่าโบ้ที่เป็นมือสองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่ถอดจากพวกรถ
อ๋อ
ที่โบ้ทำ โอ อี เอ็ม ให้เป็น Porsche Audi บี เอ็ม Benz อะไรพวกนี้ของ เอ เอ็ม จี อ่ะ Endless มันไม่ได้เป็นพวก โอ อี เอ็ม ที่ติดมาจากรถไงมันเป็นเบรกแต่งโดยเฉพาะเลย
เอ็นเลสหลายคนรู้อยู่แล้วนี่คือของญี่ปุ่นอันไหนประวัติดีกว่ากันพี่
โบมาก่อนโบมาก่อน
อืม
แต่ญี่ปุ่นขาวกว่า
เนียนอะอ่ะเนียนเนียน
<laughs> เนื้อผ้าเบรก Endless เนียนกว่าเนียนกว่าโบเนียนกว่าโบแล้วก็ขาวกว่าด้วย
เนียนกว่า แล้วเวลาร้องเสียงดีกว่าเบเบรกมันร้อง
ไม่มีเสียงดิจริงๆผมผมก็ผมก็เคยขับ Endless ที่ผมใส่ให้ลูกค้านะแต่ผมไม่เคยได้ยินมันร้องคุณเคยได้ยินมันร้องไงเหรอ
อ่า จังหวะที่ร้องอ่ะเราปิดบลูทูธไหมเผื่อไปติดในรถเมียอะไรเงี้ย
เอาจริงนะครับ ผมว่าผมกับมันคุยคนละเรื่องแล้ว ผมมามาเบรก
อ่า
แต่ไม่รู้มันจะพาผมไปไหนจริงๆนะไม่รู้คุยเรื่องอะไรท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวรถที่จะใส่เนี่ย จริงๆแล้วแท้จริงแล้วเป็นรถอะไรแล้วชุดเบรกที่จะใส่เข้าไปเนี่ย เป็นเบรก ตัวไหนราคาถึงอยู่ที่ครึ่งล้านบาท
ไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันใช่ไหมพี่
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับ ไหนอะคันละแสน
นี่ไง
ซื้อต่อเลยเอ้ยเอ้ยคันนี้เปล่าใช่ป่ะ
เฮ้ย อืม ไม่ใช่คันนี้คันนี้หลายแสน
ไม่ใช่ ไม่อยากให้คุณผู้ชมเห็นเต็มๆ
อ่าฮะ
พาดูทีละจุด
แคบ
ปริศนาแบบจิ๊กซอว์ทายไปทีละชิ้น
ๆเนี่ยลูกลูกค้าได้มาคันละแสนนะสภาพเป็นไงโดยรวม
เอาดีได้มาแสนเดียวเองเหรอ
แสนหนึ่งคุณดูตรงไหนว่ามันเกินแสน
ไม่อันอันนี้ไม่ได้มองที่ option อะไรนะมองแค่ตัวรถ
อือ ไม่มี option อะไรเลย
ลุก อ่ะ
ก็มีแค่ไฟหน้าไฟท้ายวาเลนตินี่มีประตูไฟฟ้า มีอันนี้มีกระจกข้างมีเบาะ Recaro มีพวงมาลัยมีหน้าจอทำเพิ่มทั้งหมด
อันนั้นใส่เพิ่มมา
ใส่เพิ่มใส่เพิ่มหมดเลยที่ผมพูดเมื่อกี้คือใส่เพิ่มหมด
หนึ่งแสนตู้ตัวไหนบ้างในไทยตอนนี้ได้
ตู้ตัวไหนบ้างเหรอ หนึ่งแสนหนึ่งแสนผมไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ถ้าห้าพันผมพอบอกได้อยู่ตู้ไหน
ตู้ไหนพี่
ตู้มวยไงช่องเจ็ด
อ๋อ
ช่องเจ็ดคุณมีห้าพันคุณเข้าตู้มวยได้เลยงั้นผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับผม
นี่คือรถ
นี่ก็คือรถตู้คอมพิวเตอร์หรือที่เขาเรียกกันหัวปี๊บเนี่ยครับตัวนี้โม่งน้อยโม่งน้อย
อ๋อ โม่งน้อย
โม่งน้อย
ได้มาหนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท
ก็คือซื้อไฟได้รถมา
ทำไฟหน้าไฟท้ายกันชนหน้า กระจังหน้า กระจกมองข้างประตูไฟฟ้ามือจับประตูพวงมาลัยจอเบาะ Recaro
อ่า
และก็มาทำเบรก
อ่ะ
ครึ่งล้าน
ไม่ต้องพูดถึงเบรกแค่บอกว่าไฟหน้ากับไอ้กระจกข้าง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เบาะ
เหงื่อแตก
มันได้อีกคันหนึ่งแล้วนะ
เหงื่อแตกเลย
มันได้อีกมันได้อีกคันสองคันแล้วนะ
ได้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 เลยไฟท้ายหล่อปะ วาเลนตินี่นะ
ตอนนี้เราเฉลยแล้วว่ารถหนึ่งแสนบาทที่จะใส่เบรกครึ่งล้านไป
เป็นรถอะไรอือฮึ ตามมาแล้วกัน นี่ครับนี่ก็คือ อ่า
โบเลสครับ
Brembo Racing ครับไม่ใช่ Endless Monoblock ครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นอ่าหก pot เล็กนะครับผมสเปคอันนี้ที่ใส่เนี่ยหน้าเป็นหก pot ใหญ่หลังเป็นหก pot เล็ก Endless ชุดนี้ครับอยู่ประมาณอ่าครึ่งล้านตัวนี้
อ่า
ก็ สำหรับโม่งน้อยในราคาหนึ่งแสนบาทอ่ะท่านผู้ชมคนไหนว่าไม่สุดอ่ะ เม้นมาหน่อยครับแต่ถ้าสุดเนี่ย ขอหัวใจขอ subscribe ให้ผมหน่อยนะครับมันไม่ได้จบแค่ Endless นะ
อ่า
มันมีล้ออีก
ล้อ
ล้อ ที อี สามเจ็ดก้านตรงสเปคเนี่ย บวกสามสิบ
นี่
สำหรับรถตู้โดยเฉพาะ
นี่ถ้าเฮียแกไม่ซื้อของแต่งนะ
อ่าฮะ
แกทำวินรถตู้ได้เลยเนี่ยแกเอาเงินไปซื้ออีกหลายๆคันแล้วทำวินรถตู้ได้เลย
ได้ ได้เลยครับผมล้อสเปคเนี้ย ที อี สามเจ็ด สติ๊กเกอร์นะซึ่ง ที อี สามเจ็ด ก้านตรงเนี่ย จะมีสติ๊กเกอร์กับตัวเลเซอร์
อ่า
เลเซอร์เป็นล้อปีใหม่สติ๊กเกอร์เป็นล้อปีเก่า
อืม
แน่นอนครับพระสมเด็จยิ่งเก่ายิ่งแพง ที อี สามเจ็ด ก็เช่นเดียวกันในความคิดของผมนะ
อ่า
ยิ่งเก็บยิ่งแพง ซื้อแพงขายแพง
ตอนนี้ราคาขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
อ่ะงั้นเฮียแกปล่อยยุเฮียแกปล่อยเลย
มือสองนี่แสนกว่านะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นล้อล้อฟอร์ดแบรนด์อื่นนะ ไม่ผมไม่ได้เอ่ยว่าแบรนด์อะไรนะ
อ่า
สำหรับผมมันคือทองคำขาว
ออกมือหนึ่งในยุคนั้นอะอยู่อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่จักร
โอ้โห แปดหมื่นกว่า
แปลว่าตอนนี้ราคาสูงกว่าตอนออกมือหนึ่งอีก
แสนกว่ามือสองนะผมถึงเปรียบให้ ที อี สามเจ็ด เป็นทองคำ
อืม
ส่วนล้อฟอร์ดแบรนด์อื่นๆเนี่ยหรืออย่างอื่นเนี่ย สำหรับผมเปรียบเสมือนทองคำขาว เพราะว่าซื้อแพง ขายถูก
แต่ทุกทีเราเจาะรายละเอียดเรื่องโบ้นไปแล้ววันนี้เราเจาะ
อือฮึ
เอเลสกันดีกว่าพี่เพราะเห็น
อือฮึเอาสว่านมา
เจาะเจาะงั้นเลยเหรอ
อ่ะคุณจะให้จบเจาะไม่ใช่เหรอ
เจาะรายละเอียดดู
อ๋อ
detail
นี่เลย detail detail วันนั้นเราพูดถึงไปแล้วคลิปรีวิวที่เราทำไป
อ่า
เรื่องอปั๊มเรื่อง feeling เนี่ย
อืม
วันนี้จะมาพูดถึง detail การติดตั้ง
อืม
เดี๋ยวผมจะพาไปชมการติดตั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ซึ่ง เอเลส ตัวนี้เบิกมาพร้อมพร้อมจานเลย เป็นใหม่ทั้งชุด
อืม
ทั้งหน้าและหลัง ส่วน hub เนี่ย เป็น hub ห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ แต่เนื่องจากมาใส่ในโม่งน้อยเนี่ย
อืม
ก็ต้องทำการ custom hub ใหม่ทั้งหน้าและหลัง เป็นหกรูด้านหลัง
อื ม
ส่วนด้านหน้าเนี่ย เป็น hub ร้อยดุม เพื่อไม่ให้ center ล้อหนีออกมา ส่วนเรื่องปั๊มเนี่ยท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็คงรู้อยู่แล้วว่า เอเลส เนี่ยดียังไง สวยยังไง ทำไมราคาถึงสูง ไม่แปลกครับสำหรับผมที่ถือไม่ปล่อยอย่างนี้ ก็อยากจะครอบครองเช่นเดียวกัน
เชื่อแหละว่าไม่ปล่อยเพราะผมดูทรงแล้วถ้าปล่อยก็คือแตกกระจายเละเละ
หล่น ปล่อยก็หล่น ก็เดี๋ยวไปชมการติดตั้งกันนะครับผมสำหรับเจ้า เอเลส monoblock หน้าหลังนะครับผมสำหรับคันนี้โม่งน้อย บอกได้เลยครับว่า ทำมาทำเบรกมาเกือบยี่สิบปีนะ
อืม
ไม่เคยทำเบรกเกินราคารถมากขนาดนี้จริงๆ มาครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของ รถตู้หนึ่งแสนบาทกันนะครับบอกได้คำเดียวครับลูกค้าผม ไม่สุดนะครับแต่โคตรรวย ใช้คำว่ารวยเฉยๆไม่น่าต้องใช้คำว่าโคตรรวยครับรวยตรงไหนรถตู้คันละหนึ่งแสนบาท ไฟหน้าครับวาเลนติ กระจังหน้าครับ กระจกข้าง ไฟท้ายวาเลนติ เกียร์ยกลูกเป็นออโต้นะครับผมแน่นอนคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดามายกลูกเป็นออโต้พวงมาลัยเปลี่ยนหน้าจอ touch screen รวยพอไหมไม่พอ ที อี สามสิบเจ็ด แท้มือสองแสนกว่าบาทไม่พอนี่อีก เอเลส monoblock หน้าหก pot หลังหก pot จานแท้สามร้อยเจ็ดสิบมิลหน้าหลัง ห้าแสนกว่าเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ละ
ทะลุรถมือหนึ่งไป
อ่า
มันถึงล้านแล้วนะพี่
โหมันมันเยอะมากนะ
อ่ะถ้ารวมข้างในที่พี่บอกด้วยอ่ะ
ก็บอกแล้ว โคตรรวยอะ
ประตูที่ทำมาใหม่อีก
ลูกค้าผมโคตรรวย ดูภายในปะ นะเป็นไงโคตรรวยอ่ะ ดูดิเป็นไง รถตู้คันหนึ่งแสนบาท ข้าง หลัง คนขับคนนั่งประตูดูดหมดเลยผมเชื่อนะครับท่านผู้ชม คือเอาจริงๆในประเทศนี้ มีไม่กี่คนหรอกครับ ที่จะซื้อรถสภาพแบบนี้แล้วมาแต่งแบบนี้ ผมว่ามีไม่เยอะอาจจะมี แต่มีไม่เยอะจริงๆผมว่าไม่เกินห้าคน
อืม
นะคือถ้าเราไม่นับรวมพวกรถคลาสสิกนะ
อ่าครับ
อ่าที่เอามาปั้นอย่างนั้นน่ะแต่งเสร็จเดี๋ยวจอด
อ่า
ลูกค้าบอกแต่งเสร็จเดี๋ยวจอดต่อคลิปนี้ ฝากให้ชมรถหนึ่งแสน กับราคาของแต่งที่ท่วมท้นสามารถรถซื้อรถคันละหนึ่งแสนได้อีก เจ็ดถึงแปดคัน
ก่อนหน้านี้พูดถึง feeling เบรก เอเลสมาแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
เมื่อกี้เห็นลองขับแล้วเป็นไงพี่
ไวดีอย่างที่ผมบอก
ไม่แต่คันนี้มันมันมี เอ บี เอส ไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีแล้วเบรกขนาดนี้นะ
ไม่มี ใช่คือคือเบรกพวกนี้มันอยู่ที่เราคุมอยู่แล้วไม่ใช่ว่าแตะปุ๊บล็อกปั๊บแตะปุ๊บล็อกปั๊บไม่ใช่อย่างนั้นไวไม่ได้ล็อก
อ่า
หมายถึงระบบเบรกทำงานมาไว
อ่า
อ่าฮะก็คืออยู่ที่เรา control ขา ว่า จะเบรกประมาณไหน
เอาไปศึกษา
อือฮึ
character เบรกหน่อย เดี๋ยวก็ชิน
อือฮึ ใช่ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปรีวิวแล้วว่า เอ เอส หนึ่งชุดใส่กับรถอะไรนี่คือ
อืม
เฉลยนะครับรถตู้หนึ่งแสนบาท
อ่าคันนี้
ส่วนอีกชุดหนึ่งที่ผมจะเบิกมาเนี่ย มีลูกค้าได้สั่งเอาไว้
อ๋อมีลูกค้าแล้วด้วย
ถูกต้อง แต่ก็ไม่บอกนะว่าใส่รถอะไร
หรือลูกค้าก็ยังไม่มั่นใจว่าคันไหนดี หรือลูกค้าปักมาละ
เอาเบรกมาก่อน
เอาเบรกมาก่อน
เอาเบรกมาก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
อ่า
รถอะไรว่ากันทีหลังซึ่งผมเองผมยังไม่รู้เลยใส่รถอะไร ถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากรู้ไหมว่าใส่รถอะไร
อ่า
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับทิดอ๊อดเบรกนะครับผม คลิปต่อไปเราจะทำเบรกอะไรติดตั้งในรถอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อด ที่นี่ทิดอ๊อดขอบพระคุณมากครับลูกค้าผมแม่งโคตรรวย